เก็บเงินได้ตังค์ไปร้านนวดชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้ตลอดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ มีอาการปวดหลังเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ตอนเมื่อก่อนที่เรียนนะคะ ก็คือแบบว่าตั้งใจเรียนสุดๆ แต่ว่านั่งหลังห้องนะคะ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ก็เป็นเด็กกิจกรรมนะคะ เพราะว่ายกโต๊ะ ยกเก้าอี้คืองานถนัดเลยค่ะ ทำตลอด ตื่นเช้ามาหยิบโทรศัพท์คว้าเล่นโทรศัพท์ก่อนเลย อย่างที่สองเดินไปโซฟาค่ะ นอนนิ่งๆ ดู Netflix ไปยาวๆทั้งวัน ไม่ทำอะไรค่ะ อันนั้นแหละค่ะ กิจกรรมยามว่าง หน้าคอมตลอดเวลาเลยค่ะ ติดต่อสื่อสารอะไรก็ตั้งแต่เช้าจรดเย็น บางทีตีหนึ่งตีสองก็ยังต้องลุกขึ้นมาตอบแชทลูกค้าค่ะ คือเราอยู่กับหน้าคอมตลอดเลย ตอนนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้ว ทำงานได้เงินมาไปร้านนวดค่ะ เพราะว่ามันเมื่อยค่ะ เก็บเงินได้ตังค์ไปร้านนวด ชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้ตลอดค่ะ พอนวดเสร็จมันก็ผ่อนคลายนะคะ ได้ช่วงระยะหนึ่งแล้วอาการมันก็กลับมาเป็นอีก เราก็วนลูปแบบนี้ค่ะ ทำงานเก็บเงินไปร้านนวด ทำงานเก็บเงินไปร้านนวด นวดเสร็จหาย หายกลับมาเป็น ก็ไปร้านนวด แล้วก็เก็บเงินอยู่เงี้ยค่ะ อะไรนะคะ
คลินิกกายภาพบำบัดแบบ premium service ให้การดูแล รักษา และฟื้นฟูร่างกายโดยนักกายภาพบำบัดทักษะสูง สามารถให้คำปรึกษา วิเคราะห์โครงสร้างร่างกายเพื่อหาสาเหตุของโรค รับฟังทุกปัญหา รักษาแบบเห็นผลที่ Recovery Me Clinic
ค่ะ หลังจากที่ได้รู้จักกับ Recovery Me อะค่ะ ก็มีสุขภาพที่ดีเป็นของตัวเองแล้ว อาการปวดเมื่อยหรือว่าอาการอักเสบของกล้ามเนื้อหรืออะไรเงี้ย หลังจากที่เราทำงานเป็นเวลานานนะนะคะ ออฟฟิศซินโดรมหรืออะไรก็เบาบางลงทุเลาลงค่ะ แล้วก็นักกายภาพที่นี่เก่งมากค่ะ ดูแลดีมาก แล้วก็รักษาได้ตรงจุดมากๆเลยค่ะ